มึงกูอยากได้เสียงกูคืน
ตอนนี้กูก็ไม่มีเสียง
สวัสดีค่ะทุกคน ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คุยกับหนูหน่อย หนูไม่ไลฟ์นานหนูจำไม่ได้ไม่รู้จะพูดยังไง เป็นไร
อ่องอยู่นอนไหล
ผู้อื่นนอนมาพ่ออีหานี่นอนจนเกินเนาะ เฮ้ยหวัดดีเจ้าเหมียวใครวะทำไมชื่อคุ้นๆ อย่า หวัดดีครับเจ้าหวัดดีจ้ะเสียงเดิม ใช่ไหม เสียงเดิมกลับมาเถอะคือดิฉันไม่มีเสียง เอาจริงๆไหมแบบหนูเสียงมันไม่ปกติตั้งแต่ไหนวะเพื่อนเป็นตั้งแต่
ไข้ตั้งแต่27ปะ26ไข้ตั้งแต่26
ก่อน อืม ใช่ กินข้าวกันเป็นลูกครึ่งไหมครับไม่ได้เป็นลูกครึ่งค่ะ
เครื่องพอเครื่องแม่
ครึ่งคุณบุ๋มคุณดี
เอ้า กูเพิ่งรู้ชื่อพ่อมึง
โหมึงรู้จักพ่อกูมากี่ปีแล้วเนี่ยอ๋อโอเคขอบคุณนะ อยากให้กวางเหลียวหลังเราไม่ยังแน่นอน อาจจะยังก่อนชอบชุดนักศึกษามากครับ บักหลันมันคือบักเนียวะ เขาอาจจะชอบ
ไม่ชอบมึงในเครื่องแบบไง
อีเหี้ย ทำไม ทำไมถึงไม่ชอบกูในเครื่องแบบ
กูดูมึงทำตัวหน่อยให้เกียรติสถาบันหน่อย
โอเคเพื่อน โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดแล้วนะคะแล้วก็ตอนก่อนจะไปเรียนก็เข้าไปเปลี่ยนใหม่ คนที่ไหนครับ ต้องตอบยังไงอ่ะคือ
มึงเกิดแล้วมึงโตที่ไหน
กูโตที่นี่กูเกิดหนองบัวแต่กูโต
คนขอนแก่น
คนขอนแก่นก็ได้ค่ะเพราะว่าอยู่นี่ตั้งแต่เด็กตั้งแต่หนึ่งตั้งแต่ขวบหนึ่งอ่ะรู้ความก็คืออยู่ขอนแก่นไปแล้วดีครับดีค่ะ คือไม่เข้าใจว่ามาปิดผ้าม่านทำไมมันนี่ไม่มีแสงอยู่
น่าหรอขอโทษ ขอโทษขอโทษค่ะ
คนใสครับโอ้ เขาถามคนใสครับคนอยู่นี่ล่ะจ้า คนอะไรเกาะ คนอย่างเกาะคนขอนแก่น กวางน้อย อยากเป็นแมว อย่า อย่ามองร่างแบบนั้นคุณรู้นะมึงคิดอะไรอยู่อ่ะ
คิดแหลกกูอ้องอยู่ กูเพิ่งตื่น
นี่อย่ามา อย่างเกาะคือ เอาเพื่อนมาหน่อยโอ้ยสภาพมันตอนนี้เด้อ
หัวตะตื่นเศร้า
ขอนแก่นคือกันบ่ โอ้ปวดคอ
ก็คือออกเราสิเดียว
กัดยางไปยางมาไหลกูเลยสิปิว
ไลฟ์ ฟิลได้ไงกูไม่เปิดเพลงสักหน่อย
เพื่อนชุดโซะมาก ชุดนอนค่ะใครเขาตื่นกันคะเวลาเนี้ย ขอนแก่นดินแดงไฟแดง อะไรวะ อะไรอะ
โอ้กูบ่ไปเดี๋ยวบ่มื้อนี้กูใส่ข้อตาล่า3 มื้อติดเลยเด้
เก็บเวลาไปกินเหล้านะเพื่อน
บ่เป็นหยังกูเรียนบ่าย
ไม่มีเสียงครับคืนนี้ก็ไม่มีเสียงค่ะตั้งแต่ปีใหม่คือไม่สบายตั้งแต่ปีใหม่อะ
เปิดปีใหม่มาปุ๊บ
กระเป๋าสบายก็เออ
ไปเลย <laughs> เฮ็ดยังไง
จก ไฟแดงเยอะ ไฟแดงเยอะมากจริงเยอะเยอะจริงแต่หนูไม่รู้หรอกหนูไม่ออกจากห้อง
อะไรนะ
เขาบอกไฟแดงเยอะมากหนูไปไม่เคยติดนะไฟแดงอ่ะ
โอ๊ย
<laughs> กู
กูพารอจนบ่มีไฟแดงเห็นหรอ
ไปตอนเที่ยงคืนไม่ไปตอนดึกๆไม่เคยติดนะไฟแดงอ่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยมึงกูบอกว่ากูอยากเป็นแมวเขาส่งแมวมาให้กูเต็มเลย
ไม่ทางที่เรา โอ๊ย
พี่ชอบผ่าไฟแดง
อืม
อาจจะยังก่อน
อืม
ไม่ได้ไปเรียนหรอคะไปบ่ายค่ะจริงๆจะไปเช้าแต่ว่าเพื่อนโทรบอกว่ามึงอย่าไปดีกว่าก็เลยไม่ไปเพราะมันเขาเข้าแลบกัน หนูผ่าไฟแดงตลอดอีหลีเดียอยู่ถนนไหนครับไม่รู้อ่ะจำชื่อถนนไม่ได้อะ
เออแต่เส้นนี้ถนนไอ้ไฟแดงเยอะนะ
ขอบคุณค่ะอุ้ยใครเปย์อ่ะชอบจังเลยเวลามีคนเปย์แล้วเราไม่รู้ตัวเนี่ยว่าของใครเนี่ย คือแบบเหมือนเขารู้แบบเหมือนเขาดูออกว่าแบบว่า ไม่มีตังค์ใช้อย่างเงี้ยขอนแก่นใจร้าย ก็ไม่ร้ายเท่าบ้านไผ่หรอก
ขอนแก่นหลายจริงไม่เถียง
<laughs> คุณจะว่าพี่จะติดเอฟแล้วนะครับพี่รู้ครับพี่เลยไม่ไปไงครับคาบนี้ ทุกคนคืออันวิชานี้เนาะกูไปหนูไปแล้วหนูไปแล้วหนูโดนด่าหนูเลยไม่ไปอีกเลย ไปเรียนสิไปอยู่สิไปบายสิไปอยู่ตอนนี้คือมันหัวก็ตื่นไง
มึงเลิกเรียนกี่โมง
กูไม่รู้กี่โมงวะ6วันนี้น่าจะเลิก6มั้งคิดว่านะ
ถ้ากูเลิกเรียนก่อนมึงติ
ก็เลิศกันยัง เว้ย
แต่ว่ากูน่าสิถือปล่อย
เฮ้ยยังไม่ส่งงานนั้นเลยว่ะ
โอ้ ไม่ต้องห่วงวันนี้กูไปเหมือนกูไป
ไอ้ กำลังนั่งฟังธรรมขอนแก่นรักเดียวเหมือนณเดชน์ครับขอนแก่นรักเดียวที่แปลว่าอาจจะยังก่อน
เล่นห้องปกครอง ฮะ
เขาบอกขอนแก่นรักเดียวแสดงว่ายังไม่เจอแสดงว่ายังไม่เข้าถึง signature
กูอยู่มานี่กูไม่ได้ขอรักเดียวเลย
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณอะไรนะชินเค้ก
มึงเขาขอนแก่นเขารักเดียวจริงแต่ไม่ใช่ในตัวเมือง
เออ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 
ไม่ต้องอะไร
อยากมีความสัมพันธ์แบบขอนแก่น
เจ้า
อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงความสัมพันธ์ที่เปิดตัวแต่อยากก่อนได้จุดสีเขียว
แม่โคตรเฟนโคตรเฟนพอสั่งพร้อม
เอออะอยู่ด้วยกันทุกวันแต่บอกทุกคนว่า
โสด
โสด <laughs> โคตรเหี้ย
อยู่กับเฮา อยู่กับเฮานี่สอนปานพม่าขามแดน
แมนมันอยู่แล้วเขาน่ะเปิดตัวกูว่าแมนอยากก่อน
เปิดวาเมเซ่เล็บ
เออ ไม่อยากสิเบาดอก เฮ้ยขอบคุณนะคะอุ้ยตัวเองถ้าตัวเองจะส่งอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าตัวเองจะส่งไอศครีมมาตัวเองส่งอะไรมานะไอที่มันเป็นของขวัญที่มันมีหน้าติดอ่ะเขาอยากมีของขวัญแบบมันติดหน้าได้อย่างเงี้ยไหมมันส่งนี่เยอะเขาแบบ
ไฟ
ไม่คืนไหม
อะ
<laughs> ภาษาไทยกูเริ่มมาแข็งแรงแล้วล่ะ
โทรศัพท์อยู่ไหนอะ
แบบใดอีกอีหล่าครับแม่ของอายจ้า ผมบ้านนนตุนมึงบ้านนนตุนอยู่ตรงไหน
หนุนฝั่งโรงเรียนกูหนุน
สาวขอนแก่นเด็กทุกคนจากประสบการณ์พอแต่เด็กหน่อยจะคองก็เรียกว่าพอก็เล่นเด็กหน่อยทุกคนติ
กูนี่เด็กกูหนึ่ง
จะบอกว่าเด็กหรือจะบอกว่าเด็ด
น่าจะเด็กทุกคน
อ๋อจะบอกว่าเด็ดใช่ไหม แป๊บนึง
ทำไมมึงไม่
นะณเดชน์ยังรักแค่ยาย่าคนเดียวเลยยังมาใส่มาตรฐานณเดชน์ไปได้การวัดบอกตรง
ณเดชน์คนที่ไหนวะ
ๆขอนแก่น
เออณเดชน์กับ
เดียนเขาบอกเฮ้ยขอบคุณค่ะ น่ารัก น่ารักจังเลยเว้ยก็อยากใช้เสียงกระเส่าอยู่นะแต่ใช้ไม่ได้ มันไม่เสียง มาตรฐานจริงๆแกอย่ามาใช้มาตรฐานณเดชน์ในการวัด
ในการตัดสินวัยรุ่น
ฉันจะบอกว่าขอนแก่นอะฉันไม่ได้อวยนะฉันเจอมาหมดแล้วกูให้อยู่แต่กับคนขอนแก่นนี่แหละ เรียนนู่นเหรอจริง
ไม่เถียงตั้งแต่กูเกิดที่สารคามกูไม่เคยร้องไห้นะกูมาขอนแก่นในปีเดียวกูไห้แป๊ะตาย
แมน คือขอนแก่นอะคนดีๆก็มีแต่มันน้อย แต่หนึ่งในนั้นอะก็หนูไง <laughs> อีหลีหนู มี นอกจากเราจะแบบ เอ้ยคุณบอกเดี๋ยวเขาซีวาว่ะ
ใครสิว่ามึง
ไม่ก็จะบอกว่าอยากได้แบบอะไรเกาะอยากได้เมียงามกะหนูกะหันมาทางนี้เบิ่งเด้อ อยากได้อะไรเกาะ <laughs> กูไม่รู้ว่าบอกละ บอกไปฟังว่าอันนี้วะ
กูบอกว่าภาษาไทยกูต้องไปนั่งแปลไทยเป็นไทยให้เขาฟังอีก
หวัดดีปีใหม่หนูกวางจากลุงหวัดดีค่ะหวัดดีปีใหม่นะคะ อยากเลี้ยงครับโอนหลังบ้านมาได้เลยค่ะ เลี้ยงแบบไหนเอ่ย อุ้ยขอบคุณค่ะเฮ้ยมึงมาดูอันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้มึงมาดูอันนี้เหี้ยไม่ทันแล้ว
เอาเลย
มึงฟังเสียง
เอาเลย
พี่หนูขออีกขออีกได้ไหม
มึงเห็นแว่นกูไหม
ทับอยู่นั่นแหละ
อยู่ไหน
ทับอยู่หันละเฮ้ยมึงไม่คิดเมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะไม่เคยได้อ่ะมึงมันคือ
มันคืออะไร
เหมือนกูได้ของเล่นใหม่อะมึง จริงๆนะ มันคืออะไรอะเมื่อกี้ เฮ้ยมึงกูไม่เคยได้อะ
อะไรอ่ะ
เสียงแมนมากครับ
โอ้ สามมือก่อนนี่แรกวันนี้
จริง
โอ้ย
โอ้สูเจ็บคอ
ไปหาหมอไหมเพื่อน
เออเราไปแวะหาหมอก่อนไหม
ตายกูเข่าสายกูถืออาจารย์ปล่อยแล้วปล่อยอีกกูบ่ไปเรียนสองมือ
หนูจะไปแวะหาหมอก่อนหนูไปหาหมอมา3 รอบแล้วตั้งแต่ปีใหม่มาเอา
เขาโรงพยาบาลล่าสุดนี่ กูเสียไปแสน
เขาบอกน้ำครับน้ำ ไม่ไหว
<coughs> น้ำก็บ่ซอย
พี่ พี่น้ำก็ไม่ช่วยพวกหนูกินน้ำมาแบบ ทั้งน้ำเย็นน้ำร้อนน้ำอุ่นกินหมดอ่ะ
อยากกินโกโก้
มันบ่เปิด ไปซื้อหมอราดไหม
ฮะ
ไปแวะซื้อหมอราดไหม
ตอนนี้กูไม่มีตังค์
เออทุกคนไม่มีตังค์นะ